ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่28นะครับเดือนกรกฎาคมใกล้จะสิ้นเดือนแล้วก็จะพามาเอางัวเลี้ยงจากเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มีงัวท้องแดงๆใหญ่ๆมาให้ก็นี่แหละครับอยู่ข้างหน้านี่แหละครับแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้งัว แม่ลูกนะครับพี่น้องครับก็มีให้หลายเด้อครับเด้อสำหรับราคาเกษตรกรคูละ10,000 กว่าบาทนะครับพี่น้องมาเลือกเอาเดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ่งในคลิปนี้นะครับนี่หลายอยู่พี่ จุดทางหน้ารถนี่ก็มีให้เลือกให้ชมหลายเด้อครับเดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ่งราคาเด้อครับกับมาฮู้ไปพร้อมๆกันนี่แหละ พิกัดอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมนะครับพี่น้อง ในตัวอำเภอวาปีนี่แหละ นะครับจังหวัดมหาสารคามผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากนะครับผู้ใดอยากจะได้งัวขุนก็สามารถติดต่อตามเบอร์อยู่หน้าจอมาได้หรือว่าเขามาเบิ่งในฟาร์มได้งัวขุนเพิ่นมีเขามาหลายเด้อครับพี่น้องครับ เอาก่อนอื่นไปทักทายกับทางพ่อเพชรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนข้อกันทุกวันจันทร์นะครับถ้าบ่เจ็บบ่ป่วยบ่ตาย มีไม้เพชรกับมีงัวไม่เลี้ยงคือเก่าครับการรับประกัน1 เดือนข้างนอกข้างในนะครับเด้อส่วนงัวทองรับประกัน15 มื้อบ่ทองกระจาย ค่าเลี้ยง10,000 บาท ครับผู้ใดอยากแลกเปลี่ยนงัวก็เอามาแลกได้เด้อครับเด้อ
ครับ
งัวหยังก็ได้เอามาแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ครับเลี้ยงงัวช่วงนี้งัวราคาก็พอเลี้ยงครับ เลี้ยง หมู เลี้ยงเพื่อนเลื่อนนั่นก็เลี้ยงไปแล้วกินเราก็กัดกันดีคือ อย่างคือนกเจ้าแต่เลี้ยงงัวได้กินขายฉี่นะครับ
ครับ
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาก็สู่เลี้ยงงัวไม่ได้ เอา <coughs> เพราะว่าหลายใจหั่ง
เดี๋ยวฝนติดตกก้อนพี่น้อง
ฝนนี่ตกก่อน
เอา
แก่ไม่เพิ่นเบิ่งตัวอย่างงัวขุนก่อนครับ
<coughs> หมูทางไหนก่อนพอ เจ้เอา มีงัวขุน ตัวอย่างงัวขุนอยู่บ่ซั่น
ไป ครับพับมาผีนะมุ้ย
ใส่ คือพาเขามาในแต่พอเอาเบิ่งค่อยๆเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อยากได้งัวทอง นี่งัวขุนใส่โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
ครับ
ใส่ใหญ่ใส่กลางก็มี
ใส่นี่อยู่ประมาณ300 โลถ้าไปอะไรก็โล52
สับ หมูนี่ใส่300โลโล52 บาท
ครับ ใส่นี่ประมาณ250
ครับใส่นี่250โล
250 โล
ครับผม
โล52คือกัน
ครับ
ครับอันนี้ใส่400กว่า
ใส่400กว่าพี่น้อง
ครับ52ไปเอาใส่ใดก็บอกเอาน้ำหนักไม่เกิน
ใส่ ครับ
300เอา250ตรงนี้ประมาณนี้
ครับผม
ก็บอกเข้าไป
อ่ะอยากได้งัวขุนกับมาหาเลือกเอาเด้อครับมีหลาย
ครับ โล52ครับ
ครับ
รวดเลย
เบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่เด้อครับพี่น้องมี 2เบอร์
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
มีตลอดด้วยครับเด้อ
มีมาเรื่อยๆอยู่แม่นบ่พ่อ
เอาเท่าไรก็ได้ครับ
เอาเท่าใดก็ได้
ครับ
ผู้ใดภาคกลางหรือทางประจวบทางสุพรรณอยากได้เป็นรถพ่วงก็
มื ออื่นนี่ก็ติไปไอ้นั่นล่ะ
ติด ไปใส่พ่อ
ไปแล้วน้อง
โอ้ละน้อง
แน่น
โอ้ไปไกลอยู่
ครับ
เอาตัวแรกเอาทางไหนนี่
อ้าวตัวแรกเลยครับ
เอาเป็นงัวทองบ่นี่
ครับง้อทอง
อันนี้งัวทองมันทาแป้งมันบ่พอนี่
ครับ ทองตัวที่หนึ่ง
ไอ้สีดำนะครับพี่น้องครับหน้าทาแป้ง
ทาแป้ง
เอางัวทองประกันทองให้เนาะ
ประกันทอง
อันนี้คือตรวจทองเหรอเด้อพี่น้องครับ
ครับ
มันท้องจักเดือนแล้วครับ
4-5 เดือน
4 ถึง 5 เดือน สูงประมาณเท่าไหร่ 130ใส่130เด้อครับพี่น้อง
130 บวก
ลูกไอ้จักตัว
ลูกที่สองลูกที่สอง
ลูกประมาณตัวที่สองนะครับเอา
ครับ
ตัวแรกพอว่าเท่าไหร่นี่
7,900
ประกันท้องบ่ครับ
ประกันท้อง
ตัวนี้งัวท้อง7,900เด้อพี่น้อง
7,900ท้อง 4-5 เดือน
4-5 เดือนเอา
ครับ
มันก็พอเอาเยอะงัว7,000กว่าได้งัวท้องไหมพี่น้องนี่ไหม
จะไปหาใส่แล้ว
ก็จักสิไปหาใส่แล้วได้งัวท้องนี่พี่น้อง นี่7,900อันนี้ออกค่ารถเอาเนาะ
ครับ โลละ7 บาท
โลละ7 บาทนะครับค่ารถอยู่นี่
ครับ
เอาอ้างดีอยู่ดอกครับผม นี่นะครับตำหนิบ่มีนะครับคันมีที่บอกครับผม
บ่มี ครับ
นี่ 7,900 เบิ่งทางหน้ามันนั่นแหละเอาเบิ่งเอา7,900ตัวแรกนะครับตัวที่สองของงัวทอง
ครับ ครับครับถ้าเอา 7,000 ก็ได้เด้แต่เขาจกลูกออก
<laughs> เอาลูกออก
แมน
อย่าเห็นมันแต่พอ7,900นั่นแหละ ต่อไปงัวทองตัวที่สอง
ต่อไปงวทองตัวสาวทองแรก
ตัวนี้ก็สดดีอยู่งัวสาวทองแรก
ครับ
ตัวนี้สูง130กว่าได้ครับประมาณ
35นะครับ
135ได้นะครับ
ตัวที่สอง
ท้องจักเดือนแล้วตัวนี้
3 เดือนกว่า
ท้อง3 เดือนกว่า อันนี้ท้องพอพันไก่ทับโตเนาะ
แมนครับ
ท้องแรก ตัวจังซี่นี่เท่าไหร่ครับ
12,900
12,900นะครับ12,900ตำหนิไม่มีนะครับพี่น้องเด้อ
บ่มีครับเป็นสาวทองแรก
สาวท้องแรกเล็บก็ดีๆอยู่หรอกพี่น้องแต่ว่าสีเห็นว่ามันเหยียบขี้ตมซื่อๆนะครับ
ครับ ครับ
เป็นงัวสาวท้องแรก
หางดอก
ครับ
เอ้ยบ่แมนนมติง เสียกินดัง หูตามลวดน้ำนิดๆน้อยๆบ่ถือว่าเป็นตำหนินะครับเด้อ
อยู่ฟาร์มพญเพชรบ่ถือว่าเป็นตำหนินะครับ
ครับ
ตำหนิของเราคือพวกขาทกขาถอนซี่โครงสุด
ครับ
นะครับมดลูกออกมดจังเสีย
ครับ ถ้านมผู้ใดว่านมติงกะ เอามีดโกนมาไม่เพชรตัดให้บาทเดียว
ตัดออกก็ได้ติ
ตัดออกเจ้าสีเหลือจังนมก็ได้
ครับท้องสองตัวเอาไปไว้จังน้อยได้พี่น้องเพราะว่างัวมันหลายเนาะเฮาเบิ่งแต่ราคากันหลักๆตัวนี้ก็งัวท้องคือกัน
ครับ ตัวที่สาม
ตัวที่3ตัวนี้สูง140ได้นะครับ
140ได้ครับ
ตัวใหญ่แล้วก็อ่างลึกดีอยู่
140บวกลบ
เป็นงัวลูกใดลูก2ลูก 3ลูก 2นะครับพี่น้องใส่140นะครับ
ลูกสองครับลูกสอง ครับ 6-7 เดือนนะเด้
6 ถึง 7 เดือนก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ก็ได้
ครับ
ว่าเท่าไหร่พอ
15,500
6 ถึง 7 เดือนนะครับ15,500พี่น้องอันนี้งัวท้องใส่140นะครับส่วนสูงครับผม
ครับ
ตัวใหญ่ๆนี่แหละ เลือก มักแบบใดเลือกเอานะครับผู้ใดมักแดงๆใหญ่ๆเดี๋ยวจังติพาเบิ่ง
ครับ
นะครับนี่เป็นเครื่องอมดำเกือบหมดแล้วครับ
หัวทองก็ขายซ้ำนั่นหนึ่ง
หางบ่ดอกบ่แซมนะครับพี่น้อง
มันถือเขาสมัยจังหวะ แต่พวกนี้แต่ก่อนนี่ขายอยู่แสนกว่าเดี๋ยวนี้เหลือบ่กี่หมื่นบาท
ตำหนิบ่มี พอดีมีลูกค้ามาเดี๋ยวพี่น้องให้เห็นเราคุยกับลูกค้าไปพร้อม เอา ตามตัวที่4ครับ
ตัวที่สี่มาเบิ่งของจบของงามมาดิ
อันนี้ว่าสาวทองแหลกเด้อครับเบิ่งแล้ว
สาวทองแรก
ตัวบักใหญ่ สูงเกือบ150ด้วยนี่
ร้อยรับ
145 บวกๆอ่ะ
สูงวัดได้149
145บวกๆครับสูง147แล้วรับประกันให้เด้อครับพี่น้อง
รับประกัน147ครับ ครับ
ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ทับที่ทองครับ KF31
ท้อง KF31 จักเดือนแล้วพอ
2 เดือน
2 เดือน
2 เดือนครึ่ง2
ผู้ใด
เดือนครึ่ง
อันนี้ประกันท้องให้เนาะ
ประกันทองครับ
ประกันท้อง ผู้ใดหาแม่บอกอยากได้งัวงามไปเลี้ยงเอาแม่รุ่นเนี่ยครับผม สูงกะใส่เกือบ150คือผมตีตั้มให้ความนี้นี่145บวกนี่ ตัวจริงไงนะครับยาวท้องแรก ประกันท้องตัวนี้เท่าไหร่ครับ
26,500
นี่ตัวนี้26,000ครับพี่น้อง26,000อ่ะ อยากได้ของงามๆหลัก20,000กว่างามไม่หลีดิครับในราคา20,000กว่านี่
ทาแดดออกนี่เบิ้งบ่จืดเด้อครับนี่แสบตาผมเด้อนี่
แม่น สีจริงนี่แดงเข้มนะครับบ่รู้ว่าพี่น้อง
แดงเข้มเลย
เห็นในกล่องเป็นไงอ่ะ
สาวทองแรก
ตัวงามๆถ่ายให้เบิ่งขวัญจักหน่อยเห็นบ่ โครงสร้างสูงใหญ่สีใหญ่ไปได้อีก
ครับ
150เลยพุ่นล่ะพี่น้องอันนี้มันเพียงแค่ลูกแรกอยู่ ตัวที่4แล้วตัวที่5ครับ
ตัวที่ห้า
ผู้ใดมักหัวโล้นตัวนี้เนาะ
หัวโล้นมักจบมักงาม F1
F1
ครับ
มีใบบ่นี่
บ่มีใบครับราคานี่เขา
ตัวจริงเนี่ยตัวนี้ใส่150ได้เด้อครับพี่น้อง
บ่ ทับ KF31
KF31
ครับลูกมันเป็นลูกวิโก้ตัวแม่มันเป็นลูกวิโก้2 ล้าน
ท้องกับ KF31
ครับ
ตัวนี้เห็นนี่ตีเป็น F1 นะครับถึงจะบ่มีใบเขาก็ได้รู้ว่าสายเลือดมันก็เป็นเลือด
ครับ
50% แล้วล่ะบามัน
ครับ สูง152ผมรับประกัน150
อันนี้ใส่150นะครับ
ครับ
สูง152แล้วบันแล้วพี่น้องเท่าไหร่พอตัวจังสิ
ตัวนี้36,500
ตัวนี้36,500นะครับ 3
3 เดือนนะครับมีใบมีหลอดมีเอกสารครบ
อันนี้มีใบมีหลอดโตที่ท้องนะครับ
ครับ
เป็นเครื่องดำลูกใดพองัวสาวป่ะนี่
งูสาวด้วยครับ
งัวสาวเด้อพี่น้องครับ
สาวทองแรก มันมีตำหนิเลย
งัวสาวท้องแรกเลยครับพี่น้อง ตัวนี้สูงกว่านะครับได้หัวโล้นพร้อม
สูงกว่า มันราคามันก็ลึงกัน10,000เนาะ
ราคามันก็ลื่นกันอยู่ประมาณ10,000หรืออยากจะยกคู่ มักแบบนี้ก็
ลดได้อีก
ลดได้อีก ถามเอา
ทุกโตเป็นราคาขายด้วยครับเด้อ
ครับ
ทุกโตเป็นราคาขาย
ตัวจริงๆนี่ใหญ่ทั้งสองตัวเลยครับพี่น้องสำหรับผู้มักง่วงงามๆเนาะเอาหมูจังซี่ไปก็ได้นะครับ
ครับ ยกคู่ไปก็ได้ครับ
ยกคู่ไปก็ได้ตัวจริงใหญ่ ตัวนี้แดงเข้ม เอางัวท้องมีอยู่5ตัวต่อไปครับ
ครับ มาเบิ่งสายขุนครับ
สายคนรุ่น105 ปอนด์ที่พอนี่
ไอ้หนูตัวน้อยๆ105 ปอนด์
ยอดไอเอสตัวนี้แม่
ยอดได้แอด
มันมีจักตัว
3 ตัวขายคู่กัน
เอา3ตัวชุดนี้นะครับ
ครับ
สายขุนเป็นตัวผู้ทั้ง3ตัว
งาน
มีตัวดำมีตัวไอ้แดงอีก2ตัวนะครับ
ครับ
หัวประมาณจักเดือนถึงจักเดือนครับ
ตัวนี่ที่เขาปี2 ตัวนี่
จะเข้าปี2ตัวนี้
แต่ว่าหางดองที่ผมขายเป็นเนื้อผมบ่ได้ตีด้วยครับเด้อ
มันหางขาวเด้อพี่น้องเพราะว่าขายเป็นเนื้อ
หาง ขายเป็นเอาเนื้อไปขุน
ตัวนี้เท่าไหร่อายุอ่ะ
พวกนั้นมัน11 เดือนตัวนี้เขาก็ได้4
11
เดือน
11กับ14ก็เป็น15 เดือนตัวพี่น้องเห็นบ่รวมกันจังซี่ได้บ่
แมน แมน
เอาชุดนี้เท่าไหร่พอ
เอาเนี่ย 15,900
สามตัวเนี่ย
แมน
15,900 ตัวนี้สูงก็สิประมาณใส่120โดยประมาณนะครับตัวใหญ่นี่มื้อนั้นก็สิใส่100ดันลดดันลงไปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้สีหางขาวนะครับเนาะ
ไปเฮ็ดได้เบิดแล้วครับ
นี่นะครับ หางขาว
ครับ
นี่ 15,500 ถึง 5,900 ก่อน
900ครับ 15,900 บาท
หมื่น เอาสายขุนนะครับพี่น้อง 15,900 3ตัวมันถึงตัวจากพันพี่น้องก็จับหาร3 เอานะครับออกคารถเอาเด้อ
ครับ ครับ
เอาง้อขุนอีกชุดหนึ่ง
ขาวหลายโตขาวสองกับส่งฟรีเขา
เอาพอไล่ลุกขึ้นตัวนั้น
ครับ
ชุดต่อไปมานี่ให้เบิ้งครับเดี๋ยวให้พ่อเพชรไล่ง้อขึ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องครับชุด สายขุนชุดต่อไปพี่น้องบัดนี้อันนี้เป็น2ตัว สายขุนพันตัวเมียตัวนี้ตัว
สายขุนสายเนื้อสายเลี้ยงได้เบิดครับ
ได้เบิดเอาตัวนี้งัวอายุประมาณเท่าไหร่
คู่ขายเป็นคู่นะครับ
ปี
ขายเป็นคู่
อายุประมาณเท่าไหร่พอครูนี่
ประมาณ
ปีไป
ตีเข้าปี
จะเข้าปีนะครับเป็นงัวตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อสองตัว
เป็นงัว เป็นงัวตัวแม่เป็นงัวไทยกลางเด้อครับเด้อ บ่เป็นไทยกระโดนในไทยกลางเลยครับ
ครับไทยกลางๆนะครับ
ครับ ตัวนี้ออกซาโลเล่
เป็นทะเล
ครับ
ตัวนี้สีกาแฟ
ครับ
คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
คู่นี่
แมน
เบาทั้งหมื่นดอก
คู่นี้นะเอาตัวละจักพันนี่
เอาคู่นี้นะครับ 9,900 ชุดที่ 7
มัน <laughs> เดี๋ยวนะมันถึงตัวละ 4,000 กว่าหนึ่งพี่น้อง
แมนครับ
4,000 กว่ามันก็สูงเกือบ120อ่ะ
แมน 120ได้ครับ
พี่น้อง ใส่ประมาณนี้แหละ
ครับ
9,900นี่นะคู่นี้นะ
ครับ
อันนี้คือว่าตัวแม่ด้วยครับพี่น้อง
เอา กันแบบถูกๆ
เอาเปิดถูกๆพี่น้องมึงว่า 9,900 ถึงตัวละ4,000
ได้ปะ
กว่า
โอ้เขาไม่ได้บอกเขาไปดึง
นี่นะครับ
ได้ยังไงรถมันมา
นี่แหละ 9,900นะครับคู่นี้นะครับเด้อตำหนิบ่มีเอาไปเลี้ยงได้นะครับ อ่ะชุดต่อไปพอ
นี่ไล่ออกมาเอา
เอาพี่น้องครับชุดต่อไปนะครับก็เป็นงัวสาวอันนี้เป็นครูว่าพอหรือเอา
เป็นครูครับ
เป็นครูคือกันนะครับ
ครับ
ชุดนี้ก็สิเป็นไส้ประมาณสูง130นะครับพี่น้อง
ชุดที่ 8ได้ครับเด้อ
เป็นชุดที่8นะครับเนาะเป็นงัวสาว2ตัวคือกัน
ครับ ครับงามๆเลยครับ
ตัวนี้แดงเครื่องดำนะครับ
รถงวด11 เดือนนะครับ
บดทั้ง2ตัวแล้วก็เป็นงัว 11 เดือนนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ขายยกคู่คือกัน คู่นี้อายุเท่าไหร่พอ นี่อะไรนี่
18,900
ถึก 18,900นะครับพี่น้องครับถือตัวละ 9,000กับอีก450นะครับพี่น้อง
ครับ
นี่ 18,900นะครับแล้วสิเบื้องทางนี้เครื่องดำทั้งสองตัวด้วยพี่น้องเด้อ
ครับงามครับ
มูนี่ก็สีใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับพี่น้องใส่ประมาณ130นะครับส้นสูงโดยประมาณนี้
ครับ
นะครับ เบื้องหน้าตัวดำ เอา
ดึงออกมา
เลือกเอา
ดึงออกมามันก็แค่มันติดกัน
นะครับ งัวสาวต่อไปก็สิเป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ
นั่น ดึงเข้ามันก็เสียกันนะ
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
เบิ่งลักษณะงัวอยู่
ต่อไปนะครับก็สิเป็นแม่ลูก
แก่ตัวใดตัวหนึ่งออกมา
ลูกมันตัวใดนี่
ครับ
ลูกตัวนี้เนาะ
ครับ
อ้าวโตลูกโตผู้นะครับอันนี้
ครับลูกตัวผู้
แม่ก็ใส่กลางๆประมาณ130กว่านะครับแม่เพิ่น
ครับ ลูกแรก
นี่เป็นงัวลูกแรกนะครับ
สดดี
สดดี
ครับ
ลูกแค่เดือนแล้ว
ลูกตัวนี้4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่าๆนะครับพี่น้อง
ครับ แม่มันเอาไปตรวจเอาเอง
อ่ะแม่ไปตรวจท้องรุ่นเอา คู่นี้อายุเท่าไหร่นี่
12,500
อ่ะคู่นี้ 12,500 นะครับ
ชุดที่ 9แล้วครับเด้อ
คู่ที่9 นะครับ
ครับ
12,500 12,500นะครับ เป็นชุดที่9นะครับพี่น้องเอา
ครับ
นี่ ต่อไปคู่นี้ไง
ครับไงกันอีกครับ
ลูกตัวผู้คือกันแต่ว่าตัวใหญ่นะครับ
ครับ ตัวไง
ลูกมันจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกคน4 เดือนกว่า
4 เดือนกลัวๆเด้อครับพี่น้อง5
สิเข้า 5 เดือน
เดือนแม่ท้องไปนี่
แม่มันเพิ่นว่ามันทับได้เข้า3 เดือนแล้วราคานี่บ่ตรวจ
แม่145บวกเด้อครับ
ได้ครับ
คู่นี้เท่าไหร่
140 บวก คู่ที่ 10ชุดที่10
ครับผม
14,500
ตัวนี้ 14,500เด้อครับพี่น้องครับเป็น
ครับ ทั้งแม่ทั้งลูกได้ 14,500
เครื่องดำ แมน มันก็ถือตัวละบ่กี่พันดอกเบิ่งเอาแต่ว่าได้ใส่ใหญ่นะครับเนาะแต่ให้ลูกงามพร้อมตัวนี้
ครับ ครับ
นะครับให้ลูกงามเลยนะครับ นี่เอาเบื้องด้านหน้า นะครับ อันนี้ชุดที่10ว่ะ
ครับ
ชุดที่11นะครับ
คือคุณที่เบ็ด
บัดนี้ลูกตัวแม่
ครับ
นะครับ ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่
นี่แหละแม่เพิ่นนี่แหละลูกเพิ่น
แม่มันจังได้กระท้องครับ
แม่อาจจะท้องลูกล้วนธรรมชาติเด้อครับเด้อ
ลูกนี่รู้ว่าหล่นธรรมชาติ
ล้วนธรรมชาตินะครับเนาะเอาดันลูกเข้ามาทางนี้พอ
ครับ ครับ แม่นี่อ้วนตุ้ยเลยก็ที่ว่านดีท้อง
นี่ นะครับลูกมันจะเดือนเหรอตัวนี้
ลูกตัวนี้7 เดือนเลย
7 เดือนแล้วก็แม่รุ่นท้องนะครับเด้อ
ครับง้อลูกแรก
เป็นงัว ขาวแล้วก็เป็นเท่าบนนั่นแหละครับ
ครับ
ลูกแรกรุ่น3คู่นี้เท่าไหร่ครับ
17,500ครับ
คู่นี้ 17,500เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ลูกตัวใหญ่ลูกสูง120กว่าแล้วแม่ก็ใส่
แม่ก็ร้อยเบียดเบียด 140ครับ140บวกลบอ่ะ
40 140โดยประมาณนะครับแม่เพิ่นนะครับ อ่ะนี่ เดี๋ยวผมช่วยติดอึ๊บเอาเฮียงให้เบิ่งคักๆนี่แหละ 17,000กว่าๆนะครับ
ครับ ครับ
นี่เบิ่งคู่นี่เดี๋ยวให้เพิ่นไล่คู่ต่อไปขึ้นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพาเบิ่งคู่ต่อไป
ครับ
อันนี้แม่นี่150กว่าด้วยส้นสูงพี่น้องเป็นลูกตัวผู้
แม่นครับ ครับ
งัวขาวลูกมันจะเดือนแล้วครับนี่
พอปีเด้
ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
นะครับลูกประมาณปีหนึ่งแม่ท้องไปนี่
บ่หัวนะอยู่
อันนี้บ่รู้นะครับพี่น้องเป็นงัวเครื่องดำนะครับโบดนะครับคู่นี่นั่นลูกมันกินนมอยู่นะ
ครับ
เอาคู่นี่เท่าไหร่พอใหญ่ๆนี่
ลูก 7,500
ลูกนี่ 7,500
แม่ 11,900
อันนี้แม่ 11,900เด้อครับพี่น้อง
คู่ที่ 12นะครับเด้อ
ลูก 7,500เป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อขาวตัวใหญ่เครื่องดำ
ผมแยกขายให้เลย
นะครับ แยกให้เลยนะครับ
11,500แม่
11,500
สูง150ด้วยครับแม่มันเด้อ
ครับผม สูง150เอาใหญ่ๆนี่แหละ เอาคู่ต่อไป
นี่ครับ
คู่ที่12บ่
ครับอันนี้ลูกตัวที่2แล้วครับ
ลูกตัวที่2
ครับลูกผู้
ลูกตัวผู้ลูกนั่นนะครับเด้อหน่อยๆ
ครับ
ลูกจักเดือนพ่อเดือนไป
เดือนกว่าล่ะ
เดือนกลัวเด้อครับพี่น้อง
คู่ที่13
ลูกตัวผู้คู่ที่13นะครับให้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อตัวนี้
นี่ตัวที่2
ตัวที่2คู่นี้เท่าไหร่ครับ
7,900
คู่นี้ 7,900เด้อพี่น้องครับ
แม่ลูกเลย 7,900 นี่
นี่เดี๋ยวจะพาเบิ่งลูกมัน 7,900 แม่ลูกนะครับเนาะ 7,900 นะครับนี่ 7,900 นะครับ เด้อ
เดินหน้าเข้าไปเลย
นี่เด็กก็มาเอา เดี๋ยวพอได้ลูกขึ้นนะครับเดี๋ยวพอดีมีรถเข้ามาอยู่รถจังน้อยกันพี่น้อง เอาพี่น้องครับชุดต่อไปเด้อครับพี่น้องครับเป็นแม่
ชุดที่ 14
14แม่ลูกแล้วก็ลูกเป็นเล่นะครับพี่น้อง
ครับ
แม่เขางุ่ม
แม่ก็เป็นเล่ได้ครับ
แม่ก็เป็นเล่บ่พ่อ
ครับ
แม่เป็นเล่ ลูกจักเดือนแล้วลูกมัน
5 เดือน
ลูก5 เดือน
แม่ทับไป3 เดือนเหรอ
แม่ทับได้3 เดือน
ไปตรวจเอา ผมขายราคา
แม่เกือบใส่ประมาณ140เด้อครับ
ครับ
คู่นี้เท่าไหร่พ่อ
คู่นี่บ่
แม่น
15,500
คู่นี้ 15,500 เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
15,500 นี่
ครับ
15,500 เอาเลือกเอามักแบบใดนะครับ
คู่นี้คุ้มมากครับ
เอา เลือกเอา
ครับ
นี่นะครับคู่ที่14หรือ15นะครับ ต่อไป
คู่ที่15แล้วกันครับ
ครับคู่ที่15 นะครับก็นี่แหละแม่เพื่อนนั่นลูกโตผู้
ครับ ครับ
ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกแรก ลูกได้4 เดือนนะครับ
ลูก4 เดือนนะครับเป็นลูกแรกนะครับ
ครับ ครับ
เป็นลูกแรกนะครับ
ครับ
นี่ แม่เป็นเครื่องดำลูกออกมาเป็นเครื่องอมนะครับแม่สูงประมาณ140แม่ทับไปครับนี่
ครับ แม่มันได้3 เดือนหรือเปล่า
แม่ทับไปเราได้3 เดือนนะครับ
แต่ว่าผมไม่รับประกันให้เลยครับ
ครับเอาไปรุ่นเอาพี่น้องคู่นี้เท่าไหร่นี่
ราคานี่ 11,900นึงไหม
11,900เด้อพี่น้องครับ 11,900 นะครับ
ครับ 11,000 ครับ ครับ
11,900นะครับ เดี๋ยวเอาพี่น้อง นะครับเดี๋ยวรอคู่นี้เด้อครับพี่น้องรอแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ เอาพี่น้องครับคู่นี้ลูกมาแล้วบัดนี้เห็นกินนมแล้วเห็นมั้ยนั่นลูกตัวแม่นะครับนี่พี่น้อง
ครับ
เอาลูกมันจักเดือนแล้วพอ
3 เดือน
3 เดือน แม่นี่สูงประมาณเกือบ140เด้อพี่น้อง
135บวกลบ
เป็นงัวลูกแรกนะครับเนาะ
คู่ที่16
คู่ที่16เด้อครับพี่น้องครับ เอาซ้ำกินนมกันคู่นี้เท่าไหร่พอ
14,500
14,500เป็นลูกตัวแม่เด้อครับเดี๋ยวผมเบิ่งลูกกันเห็นท่านเห็นลูกคนไหน
ครับลูกแรก
ลูกแรกนะครับนี่ลูกตัวแม่ นี่นะครับ เรียกเอานะครับเป็นงัวเครื่องดำนะครับ เนี่ย มาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพุ่นนะพี่น้องเด้อ ค่อยๆเบิ่งไปนะครับจะพาไปดูฝั่งนี้ครับ เอาพี่น้องครับกะสิพามาเบิ่งแม่ลูกอยู่ทางนี้อีกหลายตัวอยู่นะครับพี่น้องครับเอาคู่ใดก่อนพอ
คู่
คู่นี้แม่หัวโล้นลูกก็ยังโล้นอยู่นะครับพี่น้องเป็นลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ
ครับ
ลูกตัวลึกดีอยู่ครับตัวแดงเข้มดีอยู่ไอ้ลูกมันจะเดือนละพอนี่
ลูกตัวนี้ได้5 เดือนกว่าลูกพริกแดงไม่ใบไม่หลอดเด้อ
ลูกพริกแดงมีเอกสารให้นะครับ5 เดือนกว่า
ครับ
แม่ก็สูง140กว่านะครับพี่น้อง
ครับ 40 บวก
40บวก เป็นงัวบดอันนี้งัวลูกแรกบ่พอ
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับพี่น้อง
ครับ
เอาคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
23,500
อันนี้23,000นะครับลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกตัวแม่นะครับ 23,500นะครับ
ลูกตัวแม่ลูกงามเลย ป้อนมันป้อนมัน ป้อนตัวนี้นะ
23,500
ขนาด
นี่
ตัวนี้ลูกตัวไหนลูกตัวผู้มันวะ
23,500 บัดนี้ชุดต่อไปครับชุดไหนเป็นชุดไหนนี่พอ
ครับ 3 ตัวครับ
สามตัวตัวน้อยนี่บ่แม่นเนาะ
ครับ ตัวหน่อยบ่แมน
อย่าบอกข้างนี้เจ้า
ครับ
สามตัวใหญ่นี่เป็นแม่ลูกกันหมดเนาะ
แมนครับนี่เอื้อย
ครับ
อันน้อง
แม่ใส่150เด้อครับพี่น้องส้นสูง
แมนใส่ 150 แม่ทับได้2
ลูกตัวนี้ก็สิเกือบ140ตัวนี้ก็สิ 120กว่า
เดือนหน่อยดิ ครับ ครับ
แม่ทับได้อีก2 เดือนเอามาไล่เบิ่งกันว่างัวแต่ละตัวนี่อายุเท่าใดแน่บัดนี้ตัวเย่มันเท่าใด
ครับ ครับ ตัวนี้ปีครึ่งครับ
ปีครึ่ง
ปีครึ่งแล้วที่เขาที่8 เดือนแล้ว
ตัวนี้เด้อ
มันเป็นสัตว์แล้วเด้
ครับ
ส่วนตัวน้อยได้9 เดือน
9 เดือนเป็นตัวแม่ทุกตัวเด้อพี่น้อง
8 เดือน 9 เดือนตัวแม่เบิด
อันนี้สุดใหญ่เลยนะครับผู้ใดอยากจะได้งัวคั่วนะครับตัวแม่ทั้งหมด
ครับ
แม่ทับอีกแล้วเอาชุดนี้เท่าไหร่3ตัวนี้
29,000
29,000พี่น้องถึงตัวไทย หารเอาเด้อ
พูดบวกลบคูณหารเอาครับ
บวกลบคูณหารเอาพ่อแม่กระทับให้อีกแล้วนะครับ
ครับ ครับ
คุ้มบ่คุ้มพิจารณาเอา29,000นึงได้3ตัวบักใหญ่เนี่ย
ได้3 ตัวมั้งไง
นี่ นะครับ บดพร้อมนะครับบ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีครับ
บ่มีตำหนิเด้อครับผู้ใด
ถ้ามีขึ้นได้ครับ
มีขึ้นได้หรือผู้ใดสงสัยอีหยังให้ถามพญเพชรอีกทีนึงนะครับ
บ่ต้องไปย่านครับ ให้ถามเลยครับ อย่ามาถามแต่ว่าผัวเมียตีกันแล้วพอเวทได้จังได
อันนี้เป็นงัวเครื่องดำสุดโตเด้อครับพี่น้อง
ตอบบ่ได้
เป็นงัวบดทุกตัว
ว่ามื้อนี้วันพ่อบ่นะอยู่
มันพอครับ
อ๋อ
นี่ซื้อให้พ่อนี่เลี้ยง เอา3ตัว29,000เนาะ
ครับ
บ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อ29,000ครับย้ำให้แล้ว ชุดต่อไปครับ
เอามันบ่ทันไปลูกมาติลูกมันแล่นในพุ่น
พี่น้องครับคู่สุดท้ายนะครับพี่น้องครับเป็นลูกตัวแม่งามๆเลยล่ะครับผมเป็นแม่หล่นธรรมชาตินะครับลูกตัวแม่แดงๆนะครับ ไอ้งวดตัวนี้จักเดือนละพอ
5 เดือนครับ
ประมาณ5 เดือนเด้อพี่น้อง
ครับ
5 เดือน ละแม่สูงประมาณ100เกือบ 140โดยประมาณนะครับ
40 ครับ
แม่ทับไป
แม่บ่หูนะครับเด้อ
บ่หูนะครับ
อันนี้ซื้อมากับบ่หูกัน
เอา2ตัวที่เห็นนี่แหละเอาคู่นี้เท่าไหร่พอ
ครับ 10,000 8,500
18,000ก็ถือว่าลูกค่อนข้างที่จะงามอยู่พี่น้องได้ลูกตัวแม่เนาะเอาไปเลี้ยงเอานี่แหละ18,000งบซ้ำนี่มันก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่างามอยู่นะครับ
ครับ ครับ
อยากได้สวยก็ได้ก็เอาหมูงัวทองใหญ่ๆครับ20,000 30,000เนาะเลือกเอานี่18,000
ครับ
หมื่นกว่าบาท
ครับ
นะครับ เลือกเอา ก็มื้อนี้น่าจะมีให้แค่นี้เนาะเพราะว่าเพิ่น
ครับยังเหลือหลายนะมันชู
หลายอยู่แต่ว่าเพจเราสิไปส่งงัวพี่น้องครับตอนนี้
ครับ เอาท้ายทำนี่พ่อผู้ใด
เอาซ้ำนี้
อยู่ไกลอยู่ไกล ของมาเมืองใดครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ